อยู่นิ่งไม่ไหวเศรษฐา ทวีสินออกประกาศด่วน เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นโด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้เลย ภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยแถลงจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคชาติไทยพัฒนาเพื่อช่วยกันคลี่คลายปัญหาของประเทศ หลังจากก่อนหน้านี้จับมือกับ7พรรคมาแล้วนั้นล่าสุด นายเศรษฐา ทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าทางออกที่เป็นจริงของประเทศไทยคือ ต้องมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแก้ปัญหา เมื่อเป้าหมายแลนด์สไลด์ไปไม่ถึง ทำให้ต้องตั้งรัฐบาลผ่าทางตัน แต่มั่นใจว่าภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย เราทำทุกนโยบายที่ประกาศไว้ได้สำเร็จ